รักเลขเด็ด จัดอันดับคนดวงดีจะถูกหวย วิเคราะห์ดวงชะตาวิธีเสริมดวงเคล็ดลับที่จะทำให้คุณดวงดีมีโชคลาภ
สวัสดีค่ะทุกๆท่านมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะกับรายการรักเลขเด็ดค่ะทางช่อง Mthai สาม บี บี กิกะทีวี YouTube TikTok รวมถึงช่องทางอื่นๆของทางรายการด้วยและในการรักเลขเด็ดเนี่ยนะคะก็จะมีการทำนายทายทักดวงชะตาของคนในแต่ละวันตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์เลยและในการพยากรณ์ครั้งนี้นะคะคำพยากรณ์จะอยู่ในช่วงเวลา สิบหก กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมค่ะว่าชีวิตท่านเรื่องเด่นๆจะมีเรื่องอะไรบ้างหรือจะต้องระมัดระวังในเรื่องอะไรกันบ้างนอกจากการพยากรณ์การทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละท่านแล้วเนี่ยในรายการยังมีในเรื่องของการวิเคราะห์ตัวเลขของวันที่ สิบหก กรกฎาคมด้วยช่วงนี้ทาง Mthai ได้เปิดให้ท่านเนี่ยได้จับจองเป็นเจ้าของวอลเปเปอร์เสริมดวงค่ะมีทั้งหมด สาม ชุดเลยทีเดียวตั้งแต่ชุดแรกเลยนะคะคือชุดของพระศิวลีค่ะที่จะบันดาลโชคลาภนะคะการเดินทางที่ปลอดภัยศัตรูแพ้พ่ายและอีกชุดหนึ่งคือท่านท้าวกุเวรค่ะนะคะอันนี้พลิกชะตาร้ายให้กลายเป็นดีแล้วก็จะมีการปกป้องคุ้มครองในเรื่องของโชคชะตาต่างๆด้วยอีกชุดหนึ่งค่ะแม่นางกวักอันนี้มาเลยค่ะในเรื่องของเมตตามหานิยมใครก็แล้วแต่มีปัญหาติดขัดอย่างไรก็แล้วแต่ทุกสิ่งทุกอย่างจะบรรเทาเบาบางลงแล้วยังเสริมในเรื่องของโชคลาภ วอลเปเปอร์ทั้งสามชุดนี้นะคะก็ได้ทำพิธีบวงสรวงจากอาจารย์พรหมเมธแล้วก็ในราคาเบาๆทุกท่านสามารถจับต้องกันได้ค่ะในราคาแค่หนึ่งร้อยแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเอง เอาละค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าในรายการรักเลขเด็ดกันนะคะว่า ดวงชะตาของแต่ละท่านจะเป็นอย่างไรแต่ก่อนอื่นค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอาจารย์ลักษณ์กันสักนิดหนึ่งคนที่เกิดวันอาทิตย์เด่นในเรื่องของโชคลาภค่ะเรียกว่าตอนนี้นะคะทั้งเด่นทั้งปังกันเลยทีเดียวมีดวงได้เป็นเศรษฐีเป็นเถ้าแก่กันเลยทีเดียวดวงดีแบบนี้นะคะให้หมั่นทำทานกับคนยากไร้นะคะก็จะเป็นการเสริมดวงได้อีกทางหนึ่งเช่นกันสำหรับในเรื่องของหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะเอ่องานของคุณเนี่ยนะคะยังเป็นงานที่มีความเติบโตอยู่พอสมควรเลยทีเดียวมีความก้าวหน้าแล้วก็ยังได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนทั่วๆไปจากคนรอบข้างด้วยนะคะแต่ต้องบอกเลยค่ะว่าถ้ามีเกณฑ์การลงทุนจะต้องค่อยเป็นค่อยไปนะคะเรื่องของการเงินนะคะก็ถือว่ายังคล่องไม้คล่องมือดีอยู่แล้วก็เป็นช่วงที่คุณสามารถที่จะเดินเรื่อง ในการขอเครดิตขอสินเชื่อหรือการเจรจา การต่อรองผลประโยชน์ต่างๆก็ยังถือว่าเป็นสิ่งหนึ่งที่จะประสบความสำเร็จได้อย่างสูงเลยทีเดียว ความรักช่วงนี้คนมีคู่บอกได้เลยค่ะว่าเป็นความรักที่สดใสนะปัญหาต่างๆที่เคยมีเนี่ยมันจะค่อยๆยุติลงนะส่วนความรักของคนโสดเนี่ยช่วงนี้นะคะเป็นช่วงที่ดีนะที่คุณจะเปิดอกเปิดใจรักครั้งใหม่เป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีสิ่งที่คนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของสุขภาพค่ะระวังการเจ็บป่วยนะคะจากโรคติดต่อต่างๆนะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเลขมงคลของคุณเนี่ยจะเป็นเลขสองเลขแปดแล้วก็เลขสามค่ะส่วนคุมทรัพย์ของคุณนะคะจะอยู่ที่การใครไปวัดไปวานะถ้ามีการล้วงไหนะคะไปขอพรนะคะแล้วก็ไปล้วงไหล้วงปิงปองล้วงไข่อะไรก็ตามนะคะตรงนั้นก็จะสามารถที่จะเป็นขุมทรัพย์ให้กับคุณได้อีกอันหนึ่งถ้าคุณได้ข่าวเกี่ยวกับการกำเนิดของเด็ก ของทารก ตรงนี้ก็จะเป็นแหล่งขุมทรัพย์ให้คุณด้วยเช่นกันสำหรับช่วงนี้นะเครื่องประดับที่เป็นเครื่องเงินค่ะหรือเครื่องประดับที่เป็นพวกพลอยสีแดงเช่นโกเมนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในช่วงนี้ที่จะอยู่คุ้มครองคุณนะคะหรือให้คุณขอพรก็จะมีองค์พระราหู ท่านท้าวกุเวรแล้วก็หลวงปู่เฮงที่จังหวัดสกลนครเคล็ดลับในวันเสริมดวงเนี่ยซื้อกับคนที่มีใบหน้าอ่อนเยาว์ดูเด็กๆนะคะแล้วก็มีรูปร่างที่ท้วมๆนิดหนึ่งสถานที่ซื้อค่ะให้ใกล้กับสถานที่ศักดิ์สิทธิ์เช่นหน้าวัดนะคะศาลเจ้าหรือเทวสถานต่างๆแผงนั้นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ๆนะคะโดยเฉพาะต้นโพหรือต้นไทรเนี่ยตรงนั้นคือสิ่งที่โชคลาภรอคุณอยู่ทีนี้คนที่อยากจะซื้อออนไลน์เนี่ยนะให้ซื้อวันเสาร์ค่ะตั้งแต่เวลา แปดจุดหนึ่งห้า เป็นต้นไปเลยจนถึงเวลา สิบจุดสี่ห้า วันเสี่ยงโชคเนี่ยต้องบอกเลยนะคะว่าห้ามแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีน้ำเงินหรือสีดำมาต่อกันค่ะคนที่เกิดวันจันทร์นะคะมาดูคนเกิดวันจันทร์เนี่ยเด่นในเรื่องของความรักนะคะนะคะเพราะฉะนั้นคนที่มีคู่มีแฟนกันอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้อาจจะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการขยับขยายที่อยู่อาศัยหรืออาจจะมีเรื่องของการวางแผนที่จะมีทายาทตัวน้อยๆนะคะหรือใครจะทำกิฟต์ช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นช่วงที่ดีเลยทีเดียวสำหรับคนที่คบหากันอยู่ค่ะช่วงนี้ก็จะมีการพูดคุยกันในเรื่องของการสร้างฐานะให้มันมีความมั่นคงมีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันได้อาจจะมีเรื่องของการแต่งงานกันส่วนความรักของคนโสดตรงนี้ถือว่าแจ๋วมากๆเลยเพราะว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เจอเนื้อคู่ทีเดียวล่ะ มาดูเรื่องของการงานกันค่ะ การงานช่วงนี้นะต้องระมัดระวังนะ จะมีปัญหากับผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ แล้วก็หากคุณมีงานเก่าที่ค้างค้างที่ยังทำไม่เสร็จตรงนี้ต้องรีบทำโดยด่วนเลย มิฉะนั้นนะคะ อาจจะทำให้คุณผิดใจกับผู้ใหญ่ได้ การเงินค่ะ การเงินในช่วงนี้นะคะ ก็ถือว่ามีเข้ามาอยู่พอสมควรเหมือนกัน แต่คุณก็สามารถที่จะเก็บออมได้หากคุณรู้จักการที่จะประหยัดสักนิดหนึ่งนะ ก็จะได้เก็บเงินเป็นเงินออมก้อนใหญ่พอสมควร ส่วนในเรื่องของโชคลาภค่ะนะคะ ถึงจะมีเข้ามาเนี่ยนะคะ ก็เป็นแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้น เอ่อ มันไม่ได้เป็นเรื่องของโชคลาภใหญ่ แต่ว่ามันมีเกณฑ์ของการได้รับของขวัญของฝากนะ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะเสริมดวงในช่วงนี้นะคะ ให้คุณเนี่ยใส่บาตรแล้วก็อุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร อันนี้ก็จะทำให้เรื่องของโชคลาภมีเข้ามาอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกัน ส่วนคนที่เกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ ก็จะเป็นในเรื่องของความประมาทความซุ่มซ่ามของคุณนี่แหละ ที่จะทำให้คุณเนี่ยเกิดการเจ็บเนื้อเจ็บตัวได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการลื่นหกล้มหรือการเดินชนนู่นชนนี่ อันนี้ต้องระมัดระวังให้มาก สำหรับเลขมงคลค่ะ จะเป็นเลขสาม เลขหก แล้วก็เลขเจ็ด ขุมทรัพย์ของคุณนะคะ จะอยู่ที่เลขประทัดค่ะ แล้วก็เลขกรมธรรม์ต่างๆ ที่คุณได้ทำประกันเอาไว้นะ อันนี้ก็จะเป็นเลขที่บอกบอกถึงความเป็นขุมทรัพย์ของคุณ ช่วงนี้คนเกิดวันนี้ค่ะ ให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นคริสตัลนะคะ หรือนิลรวมถึงเพชรด้วย เพชรเนี่ยจะเป็นเพชรแท้เพชรจริงได้หมดนะ เป็นเครื่องประดับที่ส่องประกายแวววาวเนี่ยจะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงของคุณ ส่วนการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ขอพรนะคะ ในช่วงนี้นะ ก็จะมีองค์พญานาค แม่นางกวักนะคะ แล้วก็หลวงพ่อปากแดง โดยเฉพาะแม่นางกวักเนี่ยนะคะ ในเรื่องของโชคลาภได้เต็มๆเลยทีเดียว นี่เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะนะคะ ให้ซื้อกับคนที่มีเอ่อเป็นคนที่ขาวท้วมนะคะ จะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายก็ได้ แล้วสถานที่ซื้อเนี่ย ให้อยู่ที่ใกล้ๆห้างสรรพสินค้าหรือในร้านอาหารนะคะ ทีนี้ถ้าเกิดเราต้องการซื้อออนไลน์ล่ะ ให้ซื้อวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบสองจุดศูนย์ห้า เป็นต้นไปเลยค่ะ จนถึงเวลา สิบสามจุดสามศูนย์ วันนั้นนะ งดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีเทา นะคะ แล้วก็สีส้ม ท่านที่เกิดวันอังคาร จะเด่นในเรื่องของโชคลาภ คนที่เกิดวันอังคารช่วงนี้เป็นดวงของการมีโชคนะ เรียกว่าประกายออร่าความเป็นเศรษฐีเนี่ยนะพุ่งมาหาคุณเลยนะคะ แล้วก็ยังมีโอกาสที่จะได้รับรับโชค ได้จับเงินก้อนใหญ่อีกต่างหาก ส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานช่วงนี้นะคะ หากคุณคิดจะมีการปรับเปลี่ยนหรือโยกย้ายช่วงนี้นะคะ สามารถทำได้เลย และก็ในเรื่องของการลงทุนใครก็ตามที่มีการวางแผนการลงทุนไว้แล้วช่วงนี้คุณสามารถที่จะเริ่มต้นได้ ในเรื่องเงินค่ะอาจจะต้องระมัดระวังนะคะสักนิดหนึ่งโดยเฉพาะนะคะกับการแบกรับภาระของคนใกล้ชิดใกล้ตัวช่วงนี้คนใกล้ชิดใกล้ตัวบริวารเราเนี่ยอาจจะนำเรื่องร้อนอกร้อนใจมาให้เราจะต้องเสียเงินตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นมันอาจจะมีความเครียดความวิตกกังวลสิ่งหนึ่งที่อาจารย์นะคะจะห้ามโดยเด็ดขาดอย่าไปค้ำประกันเรื่องเงินให้กับใครเพราะว่ามันจะทำให้คุณเดือดร้อนได้ในอนาคต นะคะอันนี้เป็นสิ่งที่ต้องระมัดระวังอย่างมากเลยนะคะแล้วก็อีกอันหนึ่งที่ต้องระมัดระวังในช่วงนี้นะคุณมีเกณฑ์ของการที่จะเกิดอุบัติเหตุจากการเดินทางด้วยเพราะฉะนั้นจะเดินเหินไปไหนมาไหนก็แล้วแต่จะขึ้นรถจะขับรถหรือจะเดินตามท้องถนนจะต้องระมัดระวังนะคะ ทีนี้ ในเรื่องของตัวเลขมงคลค่ะเลขมงคลจะเป็นเลขห้าเลขแปดแล้วก็เลขสามคุ้มทรัพย์ของคุณนะคะอยู่ที่อ่างน้ำมนต์ใครไปไหว้พระเข้าพิธีไหนก็แล้วแต่ไปแอบส่องเลขที่อ่างน้ำมนต์เลขน้ำตาเทียนเนี่ยแหละค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณด้วยเครื่องประดับที่จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงค่ะก็จะเป็นคริสตัลนะคะหรืออาจจะใช้เครื่องเงินก็ได้อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงนะส่วนสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะประจำคุณนะคะอยู่ในช่วงนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระพิฆเนศค่ะหลวงพ่อศิลาค่ะแล้วก็องค์สมเด็จพระนเรศวรมหาราชนะคะโดยเฉพาะหลวงพ่อศิลาเนี่ย จะให้ในเรื่องของโชคลาภและการเงินที่ดีกับคุณเลยทีเดียวนะเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะให้ซื้อกับคนที่มีอายุสูงหรือคนแก่คนชราเนี่ยแหละค่ะนะคะอ่าและสถานที่ซื้อให้ซื้อกับแหล่งใกล้ๆแหล่งบันเทิงนะคะหรือใกล้ๆกับสนามกีฬาหากคุณชอบซื้อทางออนไลน์เนี่ยให้ซื้อวันพฤหัสบดีนะคะตั้งแต่เวลา เก้าจุดหนึ่งห้า เป็นต้นไปเลยจนถึง สิบจุดสองห้า น.ค่ะวันเสี่ยงโชคเนี่ยให้งดการใส่เสื้อผ้าที่เป็นสีครีมหรือสีเหลืองอ่อน อันนี้ก็เป็นสีต้องห้ามสำหรับคนที่เกิดวันนี้เลยนะ ท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะคะก็คือคนที่เกิดตั้งแต่เวลาหกโมงเช้า ไปจนถึงเวลา สิบแปดจุดศูนย์ศูนย์ น.ของวันพุธนะคะอันนี้เราเรียกว่าวันพุธกลางวันมาดูกันค่ะเด่นเรื่องอะไรคนที่เกิดวันพุธกลางวันเนี่ยเด่นเรื่องของโชคลาภนะเรียกว่าช่วงนี้ดวงเจ้าสัวมาแรงเลยนะคะเป็นช่วงที่คุณจะได้รับทรัพย์รับโชคนะคะราศีเศรษฐีจับตัวคุณเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะให้เสริมดวงด้วยการที่คุณจะต้องมีจิตใจที่มีความเมตตากับคนรอบข้าง พูดเพราะๆหรือพวกสัตว์จรจัดทั้งหลายที่เขาอดอยากเนี่ยคุณสามารถที่จะนำอาหารเนี่ยนะคะไปให้พวกเขาได้ด้วยอันนี้ก็จะเป็นการเสริมดวงทำให้คุณเนี่ยมีโชคลาภได้อย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวในเรื่องของหน้าที่การงานนะคะตอนนี้นะถ้าคิดจะเริ่มงานใหม่ นะสามารถเริ่มได้แต่ว่าต้องบอกเลยค่ะว่างานที่ก่อนหน้านี้ติดขัดมีปัญหาอยู่มันอยู่นิ่งๆเนี่ยตอนนี้ก็จะมีความคืบหน้ามากขึ้นนะคะเรียกว่าเป็นช่วงที่จะมีคนคอยให้การช่วยเหลือและใครก็แล้วแต่ที่กำลังรอข่าวในเรื่องของหน้าที่การงานอยู่ตรงนี้จะได้รับคำตอบที่ชัดเจนส่วนเรื่องของการติดต่อประสานงานตรงนี้คุณจะต้องอิงผู้ใหญ่นะคะหรือใช้เส้นสายถึงจะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียว การเงินของคุณค่ะนะคะตอนนี้นะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายให้มากเลยทีเดียวเพราะว่ามันจะมีการจับจ่ายใช้สอยที่มันมากกว่าเดิม นะคะตรงนี้ต้องระมัดระวังแล้วก็อีกอันหนึ่งนะ มันมีโอกาสที่ข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมันจะเกิดการชำรุดเสียหายทำให้คุณจะต้องเสียเงินตรงนี้เป็นจำนวนมากอยู่พอสมควรเลยทีเดียวสำหรับในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้บ่งบอกได้เลยค่ะว่าเออมีความสุขนะคะมีความสบายมีความราบรื่นเป็นอย่างดีแต่อันหนึ่งที่จะต้องเตือนกันเลยนะถ้าคุณไม่อยากให้เกิดปัญหาในเรื่องของความรักระหว่างตัวคุณกับตัวแฟนเนี่ยต้องระมัดระวังการที่คุณเข้าไปก้าวก่ายเรื่องส่วนตัวของแฟนมากเกินไปเขาจะมีความคิดว่าเราไปจับผิดเขานะคะส่วนความรักของคนโสดเนี่ยนะคะยังเป็นความรักที่ยังไม่ลงตัวคนที่เข้ามานะคะก็ยังไม่ชัดเจนกับเราว่าเขาจะคบหาเราอย่างเพื่อนหรืออย่างแฟนตรงนี้ก็เลยเป็นความรักที่ยังไม่เสถียร คนเกิดวันนี้ต้องระมัดระวังการพูดคุยกับพวกแก๊งมิจฉาชีพ เพราะคุณอาจจะมีการหลงเชื่อให้เสียเงินทองได้เลขมงคลค่ะคือเลขเก้าเลขเจ็ดแล้วก็เลขหก ขุมทรัพย์นะคะจะอยู่ที่น้ำตาเทียนค่ะแล้วก็เลขที่บ้านนะคะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นพลอยสีน้ำเงินเช่นไพรินหรือเครื่องประดับที่เป็นสีทองรวมถึงทองคำก็ได้นะนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะประจำคนที่เกิดวันนี้นะคะก็จะมีพระแม่ธรณีหลวงพ่อบ้านแหลมนะคะและองค์ท่านท้าวกุเวรค่ะซึ่งถ้าคุณติดขัดในเรื่องเงินเงินทองทองนะหรือต้องการโชคลาภนะคะให้ไปขอกับองค์ท่านท้าวกุเวรค่ะส่วนองค์อื่นๆจะเสริมในเรื่องของการเงินและในเรื่องของหน้าที่การงานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวสำหรับเคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคนะคะให้เสี่ยงโชคกับคนพิการค่ะหรือผู้ชายที่นั่งอยู่บนรถจักรยานหรือรถมอเตอร์ไซค์ก็ได้สถานที่นะคะให้ซื้อใกล้ๆกับแหล่งวัดโบราณนะคะแหล่งท่องเที่ยวนะคะหรือหากเราชอบซื้อออนไลน์ให้ซื้อวันจันทร์ค่ะตั้งแต่เวลา สิบสามจุดสองห้า ไปจนถึงเวลา สิบห้าจุดห้าห้า น.วันเสี่ยงโชคนะคะงดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีชมพูเข้มหรือสีฟ้า คนที่เกิดวันพุธกลางคืนนะคะ ตรงนี้ต้องบอกเลยนะคะว่าตั้งแต่คนที่เกิดวันพุธนี่แหละ แต่เกิดตั้งแต่เวลา สิบแปดจุดศูนย์หนึ่ง เป็นต้นไปจนถึงเวลา หกโมงเช้าของวันพฤหัสบดี เราจะเรียกคนที่เกิดเวลานี้ว่าพุธกลางคืนหรือวันราหูนั่นเอง มาดูค่ะเรื่องเด็ดๆของคุณคือเรื่องอะไร เรื่องเด่นของคนที่เกิดวันนี้ต้องระมัดระวังนะ เพราะมันเป็นเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอย่างไม่รู้เนื้อรู้ตัวนะคะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่กำลังท้องอ่อนๆ ตั้งครรภ์อ่อนๆ อยู่ตรงนี้ต้องระมัดระวังนิดนึง เพราะว่ามันจะมีการกระทบกระเทือนนะ เพราะจะจะเดินทางจะอะไรก็แล้วแต่ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆนะคะ ไม่นั้นคุณมีโอกาสที่จะเสียบุตรได้ ส่วนในเรื่องของการงานค่ะนะคะ มีความก้าวหน้าแล้วก็มีความเติบโตเป็นอย่างดีเลยทีเดียว แล้วช่วงนี้ผู้ใหญ่จะสนับสนุนช่วยเหลือ รวมถึงเพื่อนร่วมงานก็ยังให้ความร่วมไม้ร่วมมือคุณเป็นอย่างดีเลยทีเดียว การเงินค่ะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะ การเงินของคุณเนี่ยแม้คุณจะมีการใช้จ่ายมากมายก็ตามนะคะ แต่มันมีรายได้พิเศษเข้ามาอย่างต่อเนื่องทีเดียว เพราะฉะนั้นช่วงนี้ในเรื่องของการเงินนะคะ จึงไม่มีปัญหา ส่วนเรื่องของโชคลาภทำใจสักนิดค่ะ ที่มีเข้ามาก็มีเข้ามาอย่างประปรายเท่านั้นเอง มันไม่ได้มีเข้ามามากมายอย่างที่คุณต้องการ ความรักของคุณนี้นะคะ ก็ยังมีความราบรื่นนะคะ แต่สิ่งหนึ่งที่อยากจะให้ระมัดระวัง แล้วก็ให้คุณหนักแน่นก็คือว่าบางครั้งบางคราวข่าวคราวที่เราได้ยินมาเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับคนรักของเราเนี่ย มันจะทำให้คุณไม่สบายใจนะคะ ทีนี้อยากจะบอกว่าตรงนี้คุณจะต้องหนักแน่น เพราะบางทีสิ่งที่คุณได้ยินมาเนี่ย มันไม่ใช่ความจริงทั้งหมดค่ะ มันเป็นแค่มุมมองของคนที่เอามาเล่าให้เราฟังเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องหนักแน่น แล้วก็ช่วงนี้นะคะ อีกอันหนึ่งต้องระมัดระวังในเรื่องของอุบัติเหตุนะคะ อย่าประมาทนะนะ ส่วนความรักของคนโสดจันบอกได้เลยค่ะว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะให้ความสำคัญในเรื่องนี้ สำหรับในเรื่องของเลขมงคลค่ะ จะมีเลขหนึ่ง เลขแปด แล้วก็เลขสี่ ขุมทรัพย์ของคุณค่ะ ไปวัดอย่าลืมไปเสี่ยงเซียมซีนะคะ หรืออาจจะจุดธูปเสี่ยงทายก็ได้ แล้วก็เลขบัตรประชาชนตรงนี้บอกได้เลยค่ะว่าจะต้องเป็นสี่ตัวท้ายของเลขบัตรเท่านั้น เครื่องประดับเสริมดวงช่วงนี้นะคะ ไข่มุกค่ะ หรือพลอยที่เป็นสีเขียว อาจจะเป็นมรกตเป็นหยกก็ได้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะเสริมดวงคุณในช่วงนี้นะคะ ก็จะมีหลวงพ่อสำเร็จ พระแม่รัศมี แล้วก็องค์พระศิวลี โดยเฉพาะพระศิวลีนี่นะบอกได้เลยค่ะว่าจะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว เคล็ดลับวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้ซื้อกับผู้ชายที่มีผิวขาว สถานที่ที่เราจะซื้อนะคะ ก็จะต้องเป็นสถานที่ที่อยู่ใกล้กับสถานสถานที่ของภาครัฐนะ สถานที่ราชการและวิสาหกิจต่างๆ รวมถึงห้างสรรพสินค้าด้วย ถ้าเราจะซื้อออนไลน์ล่ะ ให้ซื้อวันพุธค่ะ ตั้งแต่เวลา แป ดจุดหนึ่งห้า เป็นต้นไปจนถึงเวลา สิบจุดสองห้า น.วันนั้นงดแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีส้มหรือสีเหลืองเข้มนะคะ อันนี้ห้ามเด็ดขาดเลยนะ มาต่อกันค่ะ คนที่เกิดวันพฤหัสบดีนะคะ เรื่องเด่นๆของคุณเป็นเรื่องเงินทองค่ะนะคะ เรียกว่าไม่ว่าจะเป็นการติดต่อในเรื่องของการเงิน การขอเครดิต การขอกู้ยืม หรือในเรื่องของการเจรจาขอผัดผ่อนต่างๆนะคะ มันจะประสบความสำเร็จนะคะ โดยเฉพาะใครก็แล้วแต่ที่ช่วงนี้จะต้องไปขอสินเชื่อต่างๆ เรียกว่ามีความสำเร็จสูงเลยทีเดียวนะคะ ส่วนในหน้าที่การงานนะคะ ปัญหาที่มันเคยมีมาเนี่ยก่อนหน้านี้มันจะเริ่มคลี่คลายนะคะ แล้วยังเป็นช่วงที่คุณเหมาะที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆด้วยนะคะ อะไรที่คุณวางแผนไว้ก่อนหน้านี้นะคะ คุณสามารถเข้าพบผู้ใหญ่บอกมาเลยค่ะว่าคุณมีโปรเจกต์นี้ คุณมีโครงการงานใหม่แบบนี้นะ จะได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษ ทีนี้ในเรื่องของเอ่อโชคลาภ โชคลาภของคุณเนี่ยมีเข้ามาค่ะบ้าง มีแล้วมีเข้ามาแบบไม่คาดคิดไม่คาดฝันด้วย มันไม่ใช่โชคใหญ่ก็จริงนะคะ แต่ก็เป็นก้อนที่คุณพออกพอใจอยู่พอสมควรเลยทีเดียว เรื่องของความรักช่วงนี้นะคะ เรียกว่าอาจจะมีปัญหามีเรื่องของการระแวงหึงหวงซึ่งกันและกันอยู่ คุณระแวงเขาเขาหึงคุณนะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะมีเรื่องของการพูดจากันเนี่ยอาจจะไม่เข้าอกเข้าใจกันสักเท่าไหร่นักนะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้คุณทำใจนิดหนึ่ง ส่วนในเรื่องของคนโสดล่ะนะ คนโสดความรักของคุณช่วงนี้ใจเย็นๆสักนิดหนึ่งนะคะนะ ถึงคุณจะพบคนถูกอกถูกใจเป็นคนดีๆเข้ามาในชีวิตก็จริง แต่คุณจะต้องระมัดระวังสำหรับคนที่เกิดวันนี้สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะ คือระมัดระวังในเรื่องของเอกสารให้มากๆ เอกสารมีโอกาสผิดพลาดหรือมีโอกาสที่จะตกหล่นเสียหายได้สำหรับเลขมงคลนะคะ จะเป็นเลขสาม เลขเจ็ด แล้วก็เลขศูนย์ค่ะ ขุมทรัพย์เนี่ยช่วงนี้ฝันแม่นนะ คนที่เกิดวันนี้นะคะ เรียกว่าความฝันแม่น เลขเลขจากความฝันนะคะ หรือเลขเบอร์โทรศัพท์ อันนี้ก็จะเป็นขุมทรัพย์ของคุณ เพราะฉะนั้นหน้าจอโทรศัพท์นะ ขึ้นสื่อที่บ่งบอกถึงโชคลาภไว้เลยค่ะนะคะ มันก็จะเป็นการดึงดูดในเรื่องของโชคลาภดึงดูดในเรื่องของการเงินให้คุณด้วยเช่นกันสำหรับเครื่องประดับนำโชคค่ะ ช่วงนี้นะให้ใช้หยก หรือใช้เครื่องเงิน สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณจะสักการะบูชานะคะ ก็จะมีปู่ฤาษีองค์พระปิยมหาราชนะคะ แล้วก็หลวงปู่ทวด โดยเฉพาะปู่ฤาษีเน้นในเรื่องของโชคลาภล้วนๆเลยนะคะ เคล็ดลับวันเสริมดวงนะคะ ให้ซื้อกับผู้หญิงที่มีผิวคล้ำรูปร่างสูงนะคะ และสถานที่ที่โชคลาภรอคุณอยู่คือสถานที่ที่ใกล้กับโรงพยาบาล ใกล้กับตลาดหรือตลาดน้ำ อันนี้เป็นสถานที่ที่โชคลาภรอคุณอยู่เลยนะ แล้วถ้าเราจะซื้อออนไลน์ล่ะให้ซื้อวันพุธค่ะตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดจุดหนึ่งห้า เป็นต้นไปเลยจนถึงเวลา สิบสามจุดศูนย์ห้า แล้ววันนั้นงดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะโดยเฉพาะสีน้ำตาลเข้มหรือสีดำมาต่อกันค่ะคนที่เกิดวันศุกร์ คนที่เกิดวันศุกร์ช่วงนี้นะคะจะเด่นในเรื่องของการต่างประเทศนะคะไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการเดินทางไกลการเดินทางไปท่องเที่ยวหรือหากใครมีการติดต่อในเรื่องของวีซ่านะคะก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างดีเลยทีเดียวแล้วการติดต่อคนต่างประเทศนะคะใครก็ตามที่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของธุรกิจอะไรต่างๆเนี่ยนะคะจะได้รับข่าวดีนะประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณมุ่งมั่นไว้นะคะอันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ เรื่องเด่นๆของคนที่เกิดวันนี้นะคะส่วนในเรื่องของการงานค่ะการงานช่วงนี้นะคุณยังต้องเหนื่อยนะคะยังต้องเหนื่อยอยู่เหมือนเดิมต้องทำงานเพื่อคนอื่นต่อไปแต่ว่าเป็นเป็นการทำงานที่ทำให้งานในฝ่ายของคุณเนี่ยมีความก้าวหน้ามีความเติบโตอย่างรวดเร็วมากขึ้นด้วยเช่นกันการเงินค่ะนะคะการเงินจะเป็นช่วงที่คุณมีรายจ่ายเนี่ยเข้ามาอย่างต่อเนื่องเลยทีเดียวแต่มันก็มีรายได้พิเศษเข้ามาทดแทนด้วยเช่นกันนะคะอันนี้ก็ถือว่ามีรับเข้าแล้วก็มีจ่ายออกไปรวมถึงเรื่องของโชคลาภค่ะก็จะมีเข้ามาหาคุณนะอย่างไม่คาดคิดคาดฝันด้วยเช่นกันแต่มันไม่ใช่เรื่องของโชคใหญ่ๆอ่ะมันเป็นแค่เออให้เราแก้ขัดไปได้เท่านั้นเองเรื่องของความรักค่ะคนมีคู่อยู่แล้วเนี่ยความรักจะมีการเข้าใจกันมากขึ้นจะมีการพูดคุยกันรู้เรื่องมากกว่าเดิมเข้าอกเข้าใจกันนะคะเรียกว่าความรักช่วงนี้นะจะกลับมาสดใสเหมือนเดิมความรักของคนโสดตรงนี้นะคะเพื่อนฝูงตัวดีล่ะญาติพี่น้องตัวดีนี่แหละจะแนะนำจับคู่จิ้นให้กับคุณช่วงนี้นะคนเกิดวันนี้ร่างกายอ่อนแอนะคะเพราะฉะนั้นจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับในเรื่องของสุขภาพด้วยต้องระมัดระวังนะดูแลตัวเองสักนิดหนึ่งสำหรับตัวเลขมงคลค่ะเลขหนึ่งเลขสองเลขสี่นะคะคุ้มทรัพย์ของคุณนะคะจะอยู่ที่ยานพาหนะนะคะนะจะอยู่ที่ยานพาหนะเพราะฉะนั้นช่วงนี้นะคะเลขทะเบียนรถหรือจะต้องไปต่อภาษีอะไรพวกนี้นะคะช่วงนี้นะคะก็ให้ดูเลขที่อยู่ในบิลใบเสร็จด้วยก็แล้วกันนะคะสำหรับเครื่องประดับเสริมดวงค่ะจะให้ใช้เครื่องประดับที่เป็นพลอยสีเหลืองเช่นบุษราคัมหรือเพชรนะคะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับที่เสริมดวงให้กับคุณได้เป็นอย่างดีสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะที่จะอยู่กับคุณณช่วงนี้นะคะก็จะมีองค์ท่านท้าวเวสสุวรรณนะหลวงพ่อคูณค่ะแล้วก็ปู่ศรีสุโธ องค์ท่านท้าวเวสสุวรรณเนี่ยนะคะจะบันดาลในเรื่องของโชคลาภให้กับคุณเลยทีเดียว เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้ซื้อกับผู้ชายนะคะที่นั่งอยู่บนรถจักรยานหรือนั่งอยู่บนมอเตอร์ไซค์สถานที่ซื้อค่ะปั๊มน้ำมันลานจอดรถแล้วถ้าเกิดเราชอบซื้อทางออนไลน์ให้ซื้อในวันอาทิตย์ตั้งแต่เวลา สิบโมงจุดหนึ่งห้า ไปจนถึงเวลา สิบเอ็ดจุดสี่ห้า น.แล้ววันนั้นนะคะเครื่องแต่งกายที่คุณจะงดก็จะเป็นเครื่องแต่งกายที่เป็นโทนสีม่วงแล้วก็สีกรมท่า มาต่อกับคนที่เกิดวันเสาร์เลยค่ะเรื่องเด็ดๆของคุณจะเป็นเรื่องของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์หรือทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆนะคะอาจจะเป็นอสังหาก็ได้หรือยานพาหนะก็ได้ช่วงนี้นะเรียกว่าเป็นช่วงโอกาสทองของคุณเลยค่ะที่คุณจะได้เปรียบในข้อตกลงต่างๆและหากคุณกำลังขายอสังหาริมทรัพย์อยู่นะตรงนี้ต้องอาศัยเพื่อนหรือในพวกนายหน้าค่ะเป็นคนติดต่อให้นะคะก็จะได้ความสำเร็จอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวส่วนในเรื่องของหน้าที่การงานอาจจะมีความหนักอกหนักใจกันบ้างนะคะหน้าที่การงานที่ทำอยู่เนี่ยมันก็เยอะอยู่แล้วเนาะแล้วคุณจะต้องเตรียมตัวรับกับงานตัวใหม่ซึ่งมันจะเพิ่มเข้ามาด้วยมันจะทำให้คุณเนี่ยต้องเหนื่อยเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมการเงินของคุณนะคะยังคล่องมือดีอยู่แต่หากคุณใจร้อนเนี่ยบอกได้เลยค่ะว่าคุณจะเสียเงินกับของที่ไม่ควรจะเสียหรือจะต้องเสียเงินกับของที่มันมีราคาแพงเกินจริง คนที่เกิดวันเสาร์เนี่ยนะคะต้องบอกเลยนะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยนะคะยังเป็นความรักที่ดีอยู่นะยังเป็นความรักที่ลงตัวอยู่เพราะฉะนั้นจึงไม่มีอะไรที่จะต้องวิตกกังวลสำหรับดวงรักของคนโสดนะคะช่วงนี้ก็ชิลๆขำๆฮาๆไปก่อนมันยังไม่ได้เป็นความรักที่จะเป็นความรักที่เสถียร สิ่งที่ต้องระมัดระวังนะคะในช่วงนี้นะจะเป็นในเรื่องของอุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆที่จะเกิดขึ้นนะตรงนี้จะต้องระมัดระวังไว้สักนิดหนึ่งค่ะ ส่วนเลขมงคลนะคะจะเป็นเลขสามเลขสี่แล้วก็เลขเก้า คุมทรัพย์ของคุณนะคะจะอยู่กับสัตว์มงคลต่างๆนะคะอาจจะเป็น พวกกระดิ่งเงินกระดิ่งทองนะคะหรือตัวบึ้ง รวมถึงพวกคางคกคาบเหรียญต่างๆนะอันนี้ก็จะเป็นสัตว์มงคลเต่านะอันนี้ก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลด้วยเช่นกันรวมถึงนางไม้นางกวักด้วยค่ะ แล้วเครื่องประดับที่จะเสริมดวงของเรานะคะก็จะมีพลอยสีน้ำตาลนะคะหินอเมทิสต์อันนี้ก็จะเป็นเครื่องประดับเสริมดวงสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะอยู่กับคุณณเวลานี้นะคะที่จะเสริมดวงคุณก็จะมีเซียนแปะลงสีองค์พระพรหมค่ะนะคะแล้วก็หลวงพ่อปานนะคะโดยเฉพาะองค์พระพรหมกับหลวงพ่อปานเนี่ยนะคะจะเสริมดวงในเรื่องของโชคลาภและการเงินได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวส่วนเซียนแปะนะคะก็จะเป็นในเรื่องของโชคลาภแล้วก็เรื่องของสุขภาพค่ะ เคล็ดลับในวันเสี่ยงโชคค่ะ ให้ซื้อกับคนตาบอดหรือคนพิการด้านสายตานะคะ หรือเราอยู่ดีๆ นั่งทานอาหารดีๆ มีคนเข้ามาขายลอตเตอรี่ที่ร้านอาหาร อันนี้คุณซื้อกับเขาได้เลย เขานำโชคให้คุณนะ สถานที่ซื้อนะคะ ก็จะมีที่ร้านอาหาร มีที่ท่ารถแล้วก็ท่าเรือ สำหรับคนที่ซื้อออนไลน์ค่ะนะคะ ให้ซื้อวันอังคาร ตั้งแต่เวลา สิบสามจุดสี่ห้า ไปจนถึงเวลา สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ งดการแต่งกายด้วยเสื้อผ้าที่เป็นโทนสีขาวแล้วก็โทนสีเขียว งดเด็ดขาดนะนะคะ เอาละค่ะ ก็ครบทั้ง แปด วันนะคะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของเอ่อการพยากรณ์การทำนายทายทักดวงชะตาของแต่ละท่าน ตั้งแต่วันที่ สิบหก ไปจนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคม ส่วนเลขของทักษะค่ะในครั้งนี้นะคะ ตัวเลขเด่นๆนะ เรียกว่าเลขเด่นเลยจะเป็นเลขสองกับเลขเจ็ด ส่วนตัวเลขอื่นๆค่ะนะคะ ก็ไปจับคู่วินกันในตารางทักษะของอาจารย์รักษ์ได้เลย ขอบคุณนะคะ ทุกกำลังใจที่กดไลค์แล้วก็แชร์ให้กับอาจารย์รักษ์ในรายการรักเลขเด็ดค่ะ เรามาพบกันใหม่ในครั้งหน้ากับรายการรักเลขเด็ดทางช่องทาง สาม บี บี กิกะทีวี Mthai YouTube TikTok แล้วก็ช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ ครั้งนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อน ขอให้ทุกคนโชคดีรับทรัพย์รับโชคร่ำรวยได้เป็นเศรษฐีกันทุกคน สวัสดีค่ะ